ดูต้นมะพร้าวที่บอกว่า แซงที่ดกนี่เป็นอย่างนี้นะครับนี่เป็น20ลูกเลยครับนี่ต้องเอาไม้ค้ำไว้อย่างเงี้ย เนี่ยอันนี้เนี่ยเรียกว่าดก แต่แค่ แซงเดียวจั่นเดียว ที่เหลือก็ตามสภาพครับ นี่ครับ เอามาให้ดู มันไม่ได้ดกแบบ นะครับ อันนี้ให้สังเกตตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มทยอย ปรับเปลี่ยนนะครับเช่นอาจจะใส่ปุ๋ยเคมี สูตร ใดๆเข้ามาเดี๋ยวค่อยมาทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งอันนี้เขาเรียกว่าดกเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยดกแต่ว่าดกแบบนี้ก็เอาเป็นตัวอย่างไม่ได้เนาะเพราะว่ามันดกแค่ แซงเดียวจั่นเดียวเนาะ โอเคนะครับเอามาให้ดูนะครับกรณีที่ ใส่ปุ๋ยครั้งเดียวเหมือนกับต้นที่แล้วนะครับแต่ก็ต้นนี้ แตกต่างก็คือโคนใหญ่นะ โคนใหญ่ตั้งแต่แรกเลยนะครับโคนใหญ่กว่านะ แล้วก็พยายามผมก็หาเศษว่า อินทรีย์วัตถุนะครับมากองไว้รอบๆนะครับพวกใบกล้วยครับพวกปลูกกล้วยข้างๆครับ นะครับอันนี้เป็นแค่สมมติฐานว่ามันน่าจะดีกว่าไม่ทำอะไรเลย นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้คำว่าดกเป็นแบบนี้เนาะโอเคครับสวัสดีครับ